ระวังงูเด้อ โดด โอ้ น้ำสะอาดไหม น้ำโอเคอยู่นะ ได้ไหม น้ำโอเคไหม ไม่ ปีโป้ ปีโป้อยากเล่นไหมเนี่ย ดีดี้ ไปกลับบ้านไหม อยากเล่นน้ำ อ่ะ ปีโป้ ดีดี้ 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 ปีโป้ มาเร็ว คาบขวดน้ำให้หน่อย เร็วๆ มาเร็ว คาบขวดน้ำให้พี่หน่อยนะ ขวดน้ำ อยู่กลางสระแล้ว ขวดน้ำน่ะ คาบให้หน่อย คาบมา คาบมา <laughs> อ่ะ เอามา เอาขึ้นเลย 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 ขึ้นเลย เอาขึ้นเลย เก่งมาก เก่งมาก เอามาไว้ด้านบน เอาขึ้นด้วยเสีย เอาขึ้น เอาขวดน้ำขึ้น ขวดน้ำไปเอาขึ้นมา เอาขวดน้ำมา ขวดน้ำนะลูก ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเอาขวดน้ำขึ้นมาแล้ว นู่น อันนี้เอาขึ้นได้ไหม อันนี้ทำไมเอาขึ้นล่ะ เอามาให้พี่แล้ว เอามาให้พี่ เอามาให้พี่ โอ้ย เก่งเก่ง ดีดี้ไปไหนแล้ว พาเรากลับบ้านไหมนี่ พี่บอกให้เอาขวดน้ำขึ้นมา <laughs> อยากเล่นอีก บ่ได้เซาเล่นง่ายดอกนี่ป้อ ตะวันก็สิตกดินแล้วเด้ดิ จะได้กลับบ้านแล้วเด้ ขึ้นมาถ้าแม่ปาดิ มา ถ้าบ่ขึ้นมาเยบ่เอาให้เด้ เอาขึ้นมา ป้อ เอาขึ้นมาเร็วๆ เอาขึ้นมา เอาไม้ขึ้นมาเร็ว เอาไม้มันขึ้นมาด้วย เอาไม้ขึ้นมา เร็ว ป้อ มันขึ้นมาก็สิโยนไปอีก ไป เรากลับบ้านไหม โอ้ แม่ถามล่ะ ไปกลับบ้าน เด็กๆ กลับบ้าน เด็กๆ กลับบ้าน เด็กๆ ไปหาแม่ก่อนเลยนะ ไปหาแม่ก่อนพี่เลย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย